แรงปั่นคือแรงใช้ได้เลยทุกคนดูสิ เนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องซักผ้ารุ่นนี้กันนะคะ ทุกคน รุ่นนี้เขาเนี่ยสามารถปั่นได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งเลยนะ อ่า เนี่ยแล้วก็จะมีเป็นที่ปล่อยน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะทุกคนเนี่ยถ้าเราปล่อยไปมันก็ น้ำก็จะไหลแบบนี้เลยนะคะ อ่าถ้าแบบไม่เอาปล่อยก็เอาไว้ตรงน้ำก็จะไม่ไหลแล้ว ไปเลย ตัวนี้คือสามารถใส่เสื้อผ้าได้นะคะ ทุกคนใส่ได้หลายชิ้นเลยนะแต่ว่าเรามาใส่แค่ชิ้นเดียวเนาะแต่มันยังเหลือพื้นที่สำหรับใส่เสื้อผ้าอีกด้วยนะทุกคน ตัวนี้คือถ้าแบบเราไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นขึ้นมาเราก็ปิดฝาแบบนี้ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันกันบ้าง ตัวนี้นะคะเขาสามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะ ก็เลือกได้ว่าจะปั่นกี่นาทีนะคะ ทุกคน ตัวนี้คือเราชอบตรงที่เราสามารถปั่นทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งได้ด้วยนะอ่าแต่วันนี้เราปั่นแบบเปียกให้ดูนะทุกคน ถ้าจะปั่นแบบแห้งอะมันก็จะมีเป็นตะกร้าตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เลย เป็นตะกร้าจิ๋วตัวนี้ให้นะคะ ทุกคน อ่าถ้าเวลาใส่อะเราก็ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่านี่ คือลองใช้แล้วประทับใจมาก ใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ กดไปได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เราปักตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ